อะไร
เส้นการเงิน การเงิน
ดีไหม
เส้นการเงินเส้นการเงินมันก็ดีอยู่นะ
จริงอ่ะ
พี่พูดดังๆหน่อยครับ
เส้นการเงิน
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้อง
แต่ก็มีเส้นสูญเสีย
หรอ
ก็มีเส้น
เสียเยอะไหม
เส้นสูญเสียนะเนี่ยเส้น
พี่พูดดังๆหน่อยครับจะถ่าย
พี่มันอัดวิดีโออย่าไปยุ่งกับมันรำคาญมัน
อัดเลยไม่เป็นไรครับ ต่อไปเลย
ก็มีเส้นสูญเสีย
เสียอะไรเสียเงินเลย
แต่เป็นคนขยันหาทรัพย์
แล้วทำไมไม่รวยอะครับ
แต่เป็นคนขยันหาทรัพย์ ไหนดูข้างนู้น
ปิดไปเลยเป้อะไรพี่
เป็นรวยได้ไงมันมีเส้นรั่วไหล
หรอ
พี่ครับแล้ว
แล้วก็มีเส้นการเงินเส้นทรัพย์เข้ามาดี
แล้วพี่ผมเรื่องเนื้อคู่อะครับ
เป็นคู่ลุ่มหลงคู่พัดภาค เป็นคู่ลุ่มหลงเป็นคู่พัดภาคกัน เป็นคู่พัดภาค
แล้วจะได้เจอเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
จะไปเกี่ยวข้องคนมีเจ้าของแล้ว และด้านความรัก
ประประมาณสักกี่ปีอะครับ
รักสามเศร้าเลย ความรักรักสามเศร้านะ ต้องระวัง
มึงนี่อยากรู้ไปหมดแล้วไอ้เป้
ระวังเรื่องรักสามเศร้า